รางวัลคนเก่งค่ะ คุณยายมอบให้ พี่นโมในกิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ เป็นสกูตเตอร์นั่นเองอ๋อสเก็ตบอร์ดค่ะ
สเก็ตบอร์ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องที่สั่งไว้ค่ะสเก็ตบอร์ด
ระวังด้วยนะ
ค่ะ อุ้ย ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ใหญ่มาก โอ้ย
ไหนไม่เห็นมีสีเลย
นี่ข้างหลัง
อ๋อ มันอยู่ข้างหลังเหรอ อ๋อ แม่นึกว่าอยู่ข้างหน้า เอาโชว์หน่อยตรงปกไหม
ใหญ่มาก
<laughs> ราคาเท่าไหร่คะ
245 บาท ค่าส่งฟรี
ถ้าเราไปสั่งนั่งเครื่องแพงเนาะ
ซื้อ ขอบคุณค่ะ
You liked it.